นี่หลอดนะครับผมเราต้องบีบนิดนึงจะได้ตรงนะครับผม กดดันไปสุดนะครับผมแล้วก็กดไว้แล้วก็พับขึ้น ก็มันจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เข้าไปทีนึงกดพับก่อน ก็แล้วแต่เราว่าจะเป็น1พับ2พับหรือ3พับครับผมก็แล้วแต่ ความยาวของหลอดของลูกค้า นี่ก็จะ2พับก็จะประมาณนี้ครับผม นี่เราก็ตัวนี้เราก็กดลายเพื่อกระทุ้งความแน่นอีกทีนึงแต่ถ้าเราไม่กดลายก็จะมีหน้าเรียบนะครับผม แล้วก็ย้ำตัวนี้ก่อนแล้วก็ถ้าไม่หน้าเรียบก็จะเอาตัวข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดลายของตัวเนื้อหลอดก็จะเป็นลายแบบนี้ครับผม แต่ถ้าเป็นมีวันที่ถ้า มีลายมันก็จะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ตัวนี้คือผมไม่ได้กดลายนะครับ แล้วก็ปั๊มวันที่ นะครับแล้วก็ตัวนี้หลอดที่มี เนื้อนะครับผม พับ สองพับครับ นี้แล้วก็ปั๊มวันที่เลยอาจจะได้ขึ้นรูป นี่ครับมันก็จะถ้าเราไม่กดลายวันที่มันก็จะขึ้นชัด แบบนี้ครับผม ตากดหน้าเรียบเลย แต่ถ้าเราเป็นลายมันก็จะตัวนี้มันก็จะเห็นไม่ค่อยชัด มันจะต่างกันครับ นี่ครับ